สวัสดีค่ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีเคสไต
เขาเจอป้อมมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะ
โอ้โห
ใช่ตอนนั้นมาด้วยไตต่ำกว่า 90 เราก็เรียกว่าไตระยะ2ต้นๆนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีโรคประจำตัวเขาก็ส่งมาให้แต่ Data ของตัวค่า GFR ใช่เราก็ให้กินแต่อูมิทีนี้เขาก็มาบอกอีกว่า
ค่าไต ตรงนี้ ค่ะ
ผมเป็นเหมือนกับต้องกินยาจิตเวชอ่ะคือนอนไม่หลับอ่ะเขาก็เลยจะทาน EXO ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพราะว่าเขาไม่อยากกินยานอนหลับเพราะเขาได้ไปดู YouTube เรื่องของกินยาแล้วมันจะทำให้ไตยิ่งลงไปอีก แล้วเขาก็เพิ่งมาเฉลยอีกว่าผมอ่ะกินยาลมชักมาเป็นโรคลมชักประจำตัวมาตั้งแต่อายุ19ตอนนี้เขา44
กินยาลด
ซึ่งเขาต้องกินยาเยอะมากเขาก็บอกมาทีละอย่างเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยผมเป็นโรคลมชักค่าไตกลับขึ้นมาตอนนี้หลังจากกินอูมิไปสิงหาประมาณปีใหม่จาก80กว่าขึ้นไปเป็น102 112 นี่คือค่า GFR ดีทะลุไปแล้วเราก็เลยไม่มองเรื่องของตัวไตละ
คือค่า ไตดีทะลุ ไต ตัวไต
ทีนี้ก็มามองเรื่องของตัวนี้เพราะเรื่องของคลายเครียดเรามองเป็นว่า
เรื่องนอน ค่ะ
EXO เนี่ยมันช่วยได้เรื่องของนอนหลับคลายเครียดอะไรเงี้ยมาถึงตอนที่ท้ายๆเนี่ยเขาได้แต่บอกว่า เขาเดินไม่ได้มาประมาณเกือบปีแล้วจนวันนี้ เขาบอกว่าผมดีใจมากผมดีขึ้นมากกลับมาทำงานได้คล่องแคล่วเราก็อ้าวกลับมาทำงานได้หมายความว่าไง เขาบอกผมทำงานไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มาเกือบปีแล้ว
หยุดอยู่บ้าน
หยุดอยู่บ้านเฉย
เขาหยุดอยู่บ้านมาเป็นปีแล้วแล้วก็
ๆใช่เขาบอกว่าเขามีกำลังใจต่อสู้อีกครั้งหนึ่งตอนที่เขากลับมาเดินได้เนี่ยโอ้โหเมื่อเช้าป้อมฟังแล้วป้อม
โอ้
นั่งโหนั่งแบบนั่งปลื้มเลยอ่ะแต่ถามว่าปีหนึ่งแล้วกลับมาเดินได้เนี่ย
คุ้มเนาะคุ้มนะคะ
เนาะสำหรับ
แล้วก็ค่าไตคือกินเยอะขนาดนี้แต่ค่าไตเนี่ยมันสวนทางกันกับถ้าเราเลือกที่จะกินยาเคมี
ใช่คือถ้าเราเห็นง่ายคนที่เป็นอัมพาตไปแล้วอะ แล้วไปไหนไม่ได้นี่ความเครียดมันก็ยิ่งสะสม
ยิ่งเครียดเนาะ
แต่วันนี้เขากลับไปทำงานได้ โหป้อมว่าความรู้สึกป้อมเหมือนได้เกิดใหม่เลยอะ
คุ้มค่ากับการที่รอคอยมา 1 ปีเนาะกับการฟื้น่ฟูสุขภาพ
ใช่ ใช ใช่
ซึ่งมันคือกินครบหลายๆตัวไปช่วยกัน
จะถามว่าปีหนึ่งที่เขาทานไปเนี่ยรวมๆแล้ว ก็ไม่เกิน 4-5 หมื่นนะแต่ถามว่า วันนี้กลับมาเดินได้เนี่ย ถ้าเป็นญาติเราเนี่ย มันไม่รู้จะเรียกว่าเกินคุ้มอ่ะ มันถูกแล้วสำหรับการที่กลับมาเดินใหม่มีชีวิตใหม่อีกครั้งมันต้องมองข้ามไปก่อนนะเนาะ
อ๋อ
มีเงินแต่ไม่มีชีวิตไม่มีอิสระไปไหนไม่ได้เป็นภาระคนอื่นลองไหมจะเก็บเงินไว้หรือลองมาทานดูเถอะเขาบอกยังอยากเนาะลองมาทานดูเถอะ
เรามีอีกหลายๆเคสนะคะที่แบ่งปันมาแบบนี้แล้วเราก็รู้สึก ปลื้มใจแทนว่าสิ่งที่เขาลงทุนกับให้สุขภาพตัวเองเนี่ยมันคุ้มจริงๆนะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ประทับใจมาก
ก็ประทับใจมากๆตัวนี้ตัวแรก
ตัวนี้
รอมานานตัวนี้รอมานานนะคะ
EXO นะคะก็จะเป็น EXO กับสีเขียวอีกตัวหนึ่งตัวหลักๆเลยนะคะสองตัวนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ป้อมมากๆค่ะ
ใช่ตัวนี้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.